สวัสดีตอนเย็นจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกัน กินข้าว เอาไหนว่า ไหนว่าลาบไม่มีเหรอวันนี้ <laughs> น้ำตก ตกหมูโอ้ยคือมีผัก ไม่มีน้ำ น้ำตกหมูจ้ากินข้าว ข้าวข้าวอะไรดี ข้าวเที่ยงเหรอข้าวเที่ยงข้าวเย็น มาดูกันจ้าว่ามีอะไรมั่ง อันนี้มีน้ำตก อันนี้กินไม่หมด แล้วก็มีอันนี้ผักแค่ นี่ยำหอยนางรม เขาให้เครื่องมาแยกเครื่อง ให้แยกเครื่องมา ใส่จานเนาะ อันนี้ผัก หกสิบบาทอันนี้ได้เยอะอยู่ อืมแกะยากจังเลย <laughs> จะได้กินไหมเนาะนี่ โอ้ จะได้กินไหมเนาะนี่ อยากกินยำ ยำเส้นเนาะอยากกินยำวุ้นเส้นไม่มี โอ้ย กวนจังเลย นั่นละช้อน หกสิบบาท อืม เพิ่งเข้ามาถึงบ้านฝนก็ตกห้ำพี่น้อง ฝนก็ตกห้ำ ดีนะเขามาหอดบ้านก่อนฝนตกอยู่ถ่ายซอย ปากซอยพอตก เนี่ยเอาออกอ่ะโอ้ยมันจะไม่มีน้ำ อืม นี่เอามายำเหรอ เขาให้น้ำยำมา อันนี้น้ำยำ พริกเผาเขาใส่เลยบ่ตาจัน ฮะ พริกเผาเขาใส่เลยบ่ยำ เนาะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ เขาไม่มีผักกระเฉดให้ มีแต่ผักอันนี้ ใส่หมดเลยไหมเนาะ เดี๋ยวเราไปก่อน ใส่หน่อยเดียว เดี๋ยวเผ็ด เดี๋ยวชิมดิ เป็นยังไง อืม ไม่พอ ต้องกินกับ กระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียวเขาให้มา แล้วพริกเผา จะกินยำวุ้นเส้นแต่ไม่มี มีพริกเผาด้วย ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนกำลังตกมาอีกรอบหนึ่ง ตกอีกรอบหนึ่ง มาเด้อจ้า กินนำกัน กินยำหอยนำกัน ยำหอยนางรม แล้วก็น้ำตกหมู โอ้ยฝนตกแล้ว ไม่ได้เอาช้อนมา เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน ฝนตก ฝนตก อ่ะ ลองชิมกัน ก็บอกให้เอาอันนี้หน่อยหนึ่งใช่ไหม พริกเผาหน่อยหนึ่งเหรอ ถึงจะอร่อย กระเทียมเจียว อืม เอาพี่น้องกินนำกัน กินยำหอยนำกัน อ่าม อืม โอเค อร่อยมาก คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อน ขอบคุณนะคะเพื่อนที่รับชม ฝนตกแล้ว กินกันต่อ อร่อย อร่อย วันนี้อันนึงนิดนึง เนาะ แล้วก็หอย <laughs> ไม่เคยกิน <laughs> เห็นแต่เขากิน อาม <laughs> อืม สุดยอด สุดยอดมาก ไม่ได้เอาช้อนสั้นมา สุดยอด สุดยอด อ่ะ อ้ำอ้ำอ้ำอร่อย สุดยอด อืม